เป็นคนหน้าอกเล็กแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แล้วก็พอออกกำลังกายเนี่ยมันก็เลยเล็กกว่าเดิม ด้วยความที่พลอยเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วเนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอเราออกกำลังกายหนัก มันก็ลดลงไปอีก เพราะว่าเราลดไขมันทั้งตัว ไขมันตรงส่วนหน้าอกเนี่ยมันก็ลงไปด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนพลอยเองนะคะจาก ไอ จี โพลอยลี่นะคะหรือที่ทุกคนรู้จักก็คือเทรนเนอร์พลอยนะคะวันนี้พลอยอยู่ที่วันใหม่คลินิกนะคะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องศัลยกรรมหน้าอกครั้งแรกเดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมอกันเลยนะคะ
เป็นคนหน้าอกเล็กแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แล้วก็พอออกกำลังกายเนี่ยมันก็เลยเล็กกว่าเดิม ด้วยความที่พลอยเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วเนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอเราออกกำลังกายหนัก มันก็ลดลงไปอีก เพราะว่าเราลดไขมันทั้งตัว ไขมันตรงส่วนหน้าอกเนี่ยมันก็ลงไปด้วย บวกกับหน้าอกเราไม่เท่ากันด้วย จริงๆเราไม่ได้รู้มาก่อนนะ แต่ว่าหลังจากปรึกษาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าหน้าอกเราความกว้างมันไม่เท่ากัน เหมือนข้างเนี้ยมันจะกว้างกว่า ทำให้หน้าอกมันไม่เสมอกันนะคะพลอยอะดูรีวิวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อย่างแรกเลยคือผ่าที่โรงพยาบาลมีการตรวจสุขภาพก่อน แล้วคนที่ดมยาสลบให้เนี่ยเป็นวิสัญญีแพทย์เลย คุณหมอเนี่ยจบศัลยแพทย์โดยตรงเลย แล้วก็ชั่วโมงบินค่อนข้างสูง เพราะว่าแกผ่านมาหลายเคสแล้วพลอยเลือกเป็น Motiva ergonomix ซิลิโคนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นผิวเรียบกับผิวทราย ซึ่งพอไปดูข้อดีข้อเสียแล้วมันมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ แต่ตัวนี้เหมือนทำมาตอบโจทย์ให้เหลือแต่ข้อดี เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนหน้าอกจริง เพราะว่ามันจะไหลไปกับแรงโน้มถ่วงจริง เหมือนเวลาเรานั่งนอนหรือออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะไหลไปตามตัวเลย ก็ตัวเนี้ยมันมีประกันด้วยอะค่ะ ก็คือประกันให้หนึ่งปี ไม่ว่าจะเป็นพวกแตกรั่วซึมหรือว่าผังผืดที่หลายๆคน concern เรื่องนี้อยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าเกิดผังผืดอย่างเงี้ยเราสามารถมาแก้ไขได้ฟรีค่ะวันนี้หนูก็อยากมาปรึกษาเรื่องทำหน้าอก แต่ว่าหนูยังไม่แน่ใจว่าจะทำไซส์ไหนดี
ตอนแรกก็ต้องดูฐานก่อนเนาะของเขามีปัญหาเรื่องหน้าอกโครงกระดูกเนี่ยต่างกันนิดหน่อย อย่างฐานด้านนี้ประมาณ สิบสองเซนติเมตรส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเล็กกว่าประมาณไม่ถึง สิบเอ็ดเซนติเมตรลักษณะนี้ผมแนะนำว่าควรจะใส่ต่างไซส์กัน โดยทั่วไปแล้วฐานหน้าอกประมาณ สิบสองเซนติเมตรเนี่ยจะอยู่ช่วงได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า จนถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้านนี้ก็ควรจะใส่เล็กลงนิดหนึ่งเป็น สามร้อยห้าสิบห้า
คือพลอยไปดูมาว่าตัวเนี้ยมันมีทั้งรุ่นมีชิปแล้วก็ไม่มีชิปด้วยเลยอยากถามคุณหมอว่ามันต่างกันยังไงเหรอคะ
Motiva เนี่ยรุ่นไม่มีชิปเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น Silk ส่วนรุ่นมีชิปนี่คือเขาเรียกว่ารุ่น Ergonomic ทั้งสองรุ่นเนี่ยผิวข้างนอกเนี่ยนะครับคุณภาพเหมือนกันเป็นนาโนเทคโนโลยีป้องกันพังผืดได้ค่อนข้างดีนะครับเจลข้างในต่างกัน ตัวมีชิปหรือตัว Ergonomic เนี่ยสัมผัสข้างในดีกว่าครับแล้วก็จะนุ่มกว่า ส่วนชิปเนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าบอก serial number คือบอกว่ามันเป็นของแท้ผลิตปีไหนผลิตล็อตไหน
แล้วเรื่องแผลค่ะคุณหมอขนาดประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขนาดมาตรฐานเนี่ยก็จะไม่ไม่เกิน สี่เซนติเมตรครับ แต่ตอนนี้เราใช้เทคนิคมีใช้กรวยด้วยนะครับ กรวยเนี่ยก็จะทำให้แผลเนี่ยเล็กลงได้นะครับ ถึงประมาณ สามเซนติเมตร แต่พอแผลหายไปนะครับ การเย็บซ่อนปมไว้ข้างในไม่มีเป็นลักษณะเป็นรอยตีนตะขาบข้างนอกเนี่ย แผลมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ใช้เวลาประมาณ สาม เดือน หก เดือน แผลก็จะค่อยๆเรียบลง
แล้วมีไอตัว สายเดนเลือดไหมอะคะ
บางคนก็กังวลนะว่าทำไมเราไม่มีสายเดนเลือดที่เราไม่มีสายเดนเลือดเพราะว่าตอนผ่าตัดเนี่ยเราใช้เป็นลักษณะเป็นกล้องเข้าไปตรวจเวลาผ่าตัดเนี่ยก็จะไม่มีการเสียเลือดเลยไม่มีเลือดออกข้างในเลยแล้วก็ทำโพรงได้ตามปกติเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องใส่สายเดรนอะ
แล้วหลังผ่าตัดเนี่ยพอดีหนูอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะหนูสามารถขึ้นเครื่องกลับได้เลยไหมหรือว่าต้องรอกี่วันหลังผ่าอะคะ
โอ้ขึ้นเครื่องได้เลยครับความดันเนี่ยไม่มีผลต่อไอ้บริเวณซิลิโคนหรือบริเวณที่ผ่าตัดนะครับ
แล้วขับรถอะคะ
ก็สามารถขับรถได้ครับในระยะที่ไม่ได้ไกลมาก
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยกำลังจะไปที่โรงพยาบาลนะคะ ไป admit แล้วก็ตรวจสุขภาพ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าผ่าละ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ก็วันนี้พยาบาลปลุกตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะให้ไปล้างตัวฟอกตัวฆ่าเชื้อก่อนเสร็จแล้วก็ลงมานั่งรอตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะรอเข้าห้องผ่าตัดค่ะ
อ๋อตื่นเต้นไหม
นิดหนึ่ง
ครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเป็นลักษณะใส่ใต้กล้ามเนื้อแบบ dual plane ครับแล้วเราใช้กรวยด้วยแผลก็จะค่อนข้างเล็กแล้วก็ในรายนี้เนื้อเขาค่อนข้างยืดนะครับแล้วก็ทรงหน้าอกเขาสวยเนี่ยทำค่อนข้างง่ายครับใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวครับคนไข้ก็ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่เราจะอยู่ในห้องพักฟื้นประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงก่อนที่จะกลับเข้าห้องพักครับเพื่อความปลอดภัยที่สุดนะครับ
ค่ะวันนี้พลอยก็นอนโรงพยาบาลคืนที่สองแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ เดี๋ยวยังไงพลอยจะถ่ายอัปเดตให้ทุกวันเลยนะคะ หลังผ่าวันที่สองนะคะ ก็ออกไปข้างนอกได้แล้วไปส่งของกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้พลอยมาแมคโครนะคะ ออกมาเดินได้สบายแล้ว วันที่หกหลังผ่านะคะ ทุกคนยังมีตึงๆบ้างนะ แต่ว่าก็ออกมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ตอนนี้ก็ครบสองอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนพลอยออกมาขับรถเองแล้วนะนี่ จริงๆขับได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ save ตัวเองได้ก็จะดีกว่า ก็เลยเพิ่งมาขับอาทิตย์ที่สองนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยเวลาใส่เสื้อผ้า เพราะว่าเมื่อก่อนใส่แล้วพลอยจะชอบใส่แบบเดทรัดรูปแบบนี้ค่ะ แต่ว่าพอใส่แล้วอะคือมันมันดูมีเอวมีก้นก็จริง แต่ว่าพอเราไม่มีหน้าอกมันเลยกลายเป็นเหมือนเป็นทรงตรงอะค่ะ แต่พอเรามีหน้าอกมันก็ดูสมส่วนมากขึ้น คือคนก็ทักมากขึ้นนะทั้งที่หุ่นเราก็เท่าเดิม แต่แค่มีหน้าอกเพิ่มขึ้น ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะทำหน้าอกกับที่ไหนดีพลอยแนะนำให้เข้ามาปรึกษาที่วันใหม่คลินิกได้เลยค่ะ คุณหมออะแนะนำดีแนะนำดีจริงๆ คือบอกละเอียดเราสงสัยตรงไหนถามคุณหมอได้เลย คุณหมอมือเบามาก คือมันไม่เจ็บเลย แล้วแผลออกมาก็สวยด้วย เราได้นอนโรงพยาบาลด้วยนะ แล้วก็มีวิสัญญีแพทย์ด้วย คือความปลอดภัยอะไรทุกอย่างคือมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปจริงๆ คือพลอยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วตั้งแต่พลอยใช้เงินมากับหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ